คือใครบ้างที่ทนายตั้มต้องไปเจอ
เนี่ย
ดิไอคอนไง ที่ทนายตั้ม
บรรดาบอสทั้งหลาย
ที่ทนายตั้มทำอยู่ในรายการโหนกระแสด้วยอะนะ
ทนายตั้มไปยืนเป็น adventure วันแรกเลยที่มีการจับกุมเนี่ยนะ
ต้องเจอใครบ้างอ่ะ
บอสพอล
บอสพอสะบอสแซมบอสกัน บอส
หมอเอก
หมอเอก
บอสโอม
บอสโอมแล้วใครอ่ะ
บอสวิน บอสป๊อปบอสออฟบอสปีเตอร์บอสทอมมี่โค้ดแลบ
โค้ดแลบ3 4 5 6 7 8 9 10 11เว้ย
นี่มีอีกนะ ดีเจแมน
อ๋อดีเจแมนป๋าเบียร์กำนันนกอ๋อ
ดีเจแมน ฟอเล็ก
เอ้ยตำรวจด้วยนี่
สารอะไรนะ
ตำรวจ
สารวัตรโจ้ป่ะ
อยู่เรือนจำนี้ป่ะ
สารวัตรโจ้
สารวัตรเจ้าอยู่เรือนจำนี้ป่ะหรืออยู่ต่างจังหวัด
ใช่
น่าจะอยู่คนละแดน
น่าจะอยู่ต่างจังหวัดป่ะ
คดีความมั่นคงสูง
เออ
อันนี้คือ คนที่ทนายตั้มจะต้องเจอนะคะ ส่วนเมียทนายตั้มต้องเจอใครบ้าง
มีทนายตั้มก็เจอบอสมิน
บอสมินกับบอสผู้หญิงทั้งหลาย
แล้วก็ อะไรขายทองน่ะ
ตั๊ก
แม่ตั๊กแม่ตั๊ก <laughs> แม่ตั๊ก อ่า
ทำดิเมียทนายตั้มต้องเจอใครบ้างอ่ะเจ ไม่ต้องรอให้บอกคิดเองทำเองบ้างเว้ย